สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัท อาร์ ดี ดี รถดีเด็ด รถดีเด็ดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมีตัว Toyota Commuter ที่เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เรียกว่าหน้ายาว ก็ คันจริง คันใหญ่มากนะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างในเนี่ย ถ้าเป็น Commuter เนี่ยกับรุ่นเก่าเนี่ย คันนี้มีพื้นที่ในการใช้สอยค่อนข้างเยอะกว่ามากเลยนะครับ มิติตัวรถค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาแผนดูรอบๆตัวรถก่อนรถภายนอกเนี่ยครับสีบรอนซ์นี้เลยนะครับ อันนี้เขียนไว้เลยว่า Commuter อ่า นะครับอ่ะตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน แต่ว่าตัวเนี้ยขับง่าย เพราะอะไรเขาเป็นตัว เอ ที นะครับก็คือ automatic นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับก็จะมี สอง ชั้นแบบนี้มาให้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันก่อนดีกว่า ภายในผู้โดยสารนะครับที่ที่เป็นในส่วนของฝั่งคนขับนะครับอ่ะ ไปดูกัน ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นสีออกแนว two-tone อย่างนี้นะครับ เลขไมล์น้อยมาก หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับ รถใหม่ๆ สวยๆเลย ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับ กลับมานี่คือ จับแล้วยังรู้สึกว่ารถนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ คอนโซล นะครับ แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยครับ ค่อนข้างโอเคเลยกำมะหยี่ด้านบนนะครับ พื้นด้านบนค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ เกียร์ automatic แล้วนี่ อืม นะครับ จอนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตำแหน่ง ที่เป็นการโดยสาร ภายในกันดีกว่า ประตูเลื่อนสไลด์นะครับ ค่อนข้างเปิดง่ายนะครับ เนี่ยครับ ลื่นเลย เพราะว่ารถ ไม่ค่อยได้ใช้งานจริงนะครับ เบาะเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับ <coughs> เบาะใหม่ยังใหม่อยู่สะอาดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ มี สามแถวนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเค มือมีพื้นที่ว่างตรงนี้ด้วย นะครับ ที่บอกไว้ว่าพื้นที่ภายในเนี่ยเขาค่อนข้างกว้างเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้นะครับ เป็นคันนี้เลย Commuter คันนี้เลย ปี สิบเก้า นะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวด ไม่ว่าจะ ทำเป็นแบบฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่มเป็นเงินดาวน์เข้ามาซื้อสดทางบริษัทไม่ได้เก็บแวตละนะครับ ตรงนี้จดทะเบียนเป็นป้ายฟ้า สิบสอง ที่นั่ง สบายใจได้เลยนะครับ อ่ะโอเค ลูกค้าท่านไหนติดต่อสนใจนะครับ ติดต่อได้ผมแซม ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะติดต่อทักทายมาน้องๆแอดมิน เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยให้ข้อมูลลูกค้าอยู่ แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ ซื้อรถกับผมนะครับแซมแซมนะครับก็ พิเศษเลยมอบให้นะครับเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปี นะครับแล้วก็บริการ เครื่องกับเกียร์รับประกันเครื่องกับเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรด้วยกันอ่ะอันนี้สิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้าเลย นะครับอ่ะพอพาแพนดูรอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อผมได้แซมนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ครับรถใหม่ๆสวยๆน็อตไม่มีขยับครับเอาไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถภายในครอบครัวหรือว่าจะเอาไปเป็น ทำเป็นรถดัดแปลงสาธารณะหรืออะไรก็ตามแต่ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับภายนอกสวยรถปีสิบเก้ารถปีใหม่ๆเลย Commuter วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Commuter คันนี้ยังไงก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ